นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานเปิดงานแถลงข่าวการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนที่พักนักเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวชุมชนอย่างยั่งยืนณร้านอาหารหลองข้าวลำอำเภอสารภีและที่ชุมชนต้นแบบบ้านไร่กองขิงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่พร้อมมอบนโยบายสำคัญในด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนซึ่งให้การสนับสนุนและขับเคลื่อนทั้งทางด้านการพัฒนาและการตลาดเพื่อให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์และการพัฒนาพื้นที่เขตการท่องเที่ยวตามมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจและมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศเพื่อสนับสนุนให้เกิดการใช้จ่ายในประเทศของรัฐบาล
รัฐบาลของท่านนายกประยุทธ์ ก็พยายามเน้นว่า สิ่งที่กระจุกตัวอยู่ในเมืองเนี่ยทำอย่างไรให้กระจัดกระจายออกไปสู่ชุมชนหรือชนบทให้มากคือเป็นการยก ฐานะของคนต่างจังหวัดหรือคนชนบทเนี่ยให้มีรายได้ที่ดีขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยก็อยากจะให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับ
สำหรับการท่องเที่ยวชุมชนของไทยนั้นมีจุดเด่นที่น่าสนใจหลายด้านทั้งทางวัฒนธรรมประเพณีธรรมชาติและวิถีชีวิตซึ่งล้วนมีเอกลักษณ์เป็นของตนเองเป็นเสน่ห์ที่ชวนหลงไหลอีกทั้งอุปนิสัยที่อ่อนโยนน่าประทับใจจะส่งเสริมให้การท่องเที่ยวชุมชนสามารถสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความมั่นคงในระดับรากฐานและได้พัฒนารูปแบบที่พักนักเดินทางในรูปแบบของ Home Lodge พร้อมเชิญชวนคนท้องถิ่นเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
ครับสำหรับเรื่องการส่งเสริมที่พักนักเดินทางหรือ Home Lodge เนี่ยนะครับบทบาทของทท.เนี่ยก็คงจะเป็นสอดคล้องกับพันธกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการส่งเสริมการขายนะครับแต่เราคงจะไม่รอในการที่จะให้ทางฝั่งต้นน้ำเนี่ยเขาพัฒนาเราจะทำงานร่วมกันตามนโยบายรัฐมนตรีก็คือว่าร่วมกับทางอปท.ร่วมกับทางกรมการท่องเที่ยวนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอา Home Lodge เหล่านั้นเนี่ยไปประชาสัมพันธ์เพื่อให้เกิดการเดินทางจริงเข้ามาในพื้นที่ต่างๆเพื่อหวังว่า Home Lodge จะเป็นทางเลือกของนักท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้กับคนที่อยู่ในเศรษฐกิจฐานรากต่อไปครับ
การส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพที่พักนักเดินทางหรือ Home Lodge เป็นแนวทางหนึ่งที่จะทำให้เกิดการกระจายรายได้สู่ชุมชนได้อย่างทั่วถึงและเป็นโอกาสที่ดีที่จะส่งเสริมและยกระดับคุณภาพของที่พักเพื่อการท่องเที่ยวทั้งยังเป็นการกระจายรายได้ให้กับผู้ประกอบการขนาดเล็กขนาดกลางและชุมชนที่มีการกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศพร้อมสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวที่คาดหวังในเรื่องความปลอดภัยความสะอาดและความสะดวกของการเดินทางท่องเที่ยวโดยความร่วมมือกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาตามนโยบายแผนบูรณาการและการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานอาทิการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.และองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนหรืออพท.และสร้างความตระหนักและรับผิดชอบต่อสังคม Social Awareness ซึ่งจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของการท่องเที่ยวไทยด้วย